สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
วาดิมเคลื่อนไหวแล้ว ปมดราม่าลบคลิปน้องเอมิลี่ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งเมื่อวาดิมหวานใจซาร่าออกมาเคลียร์ทุกปมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งคู่ โดยวาดิมเผยว่าออกเดทกับซาร่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว จนถึงเดือนมกราคมแต่ซาร่ามาบอกเลิกตน เมื่อเดือนมกราคมทำให้ยุติความสัมพันธ์กันไป และไม่ได้มีการติดต่อกันอีกเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้นเมื่อแฟนคลับต่างเข้าไปคอมเมนต์ถามหาความเป็นพ่อจากหนุ่มวาดิม เพราะจากที่วาดิมชี้แจงมีแต่เรื่องราวไทม์ไลน์ความสัมพันธ์ที่คบกัน และเลิกกันเมื่อไหร่เท่านั้น แต่ไม่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ เรื่องการเป็นพ่อเด็กแต่อย่างใดนอกจากนี้ชาวเน็ตเข้าไปสอบถามเรื่องการลบคลิปน้องเอมิลี่ออกจาก IG Story หลังจากที่เมื่อวานวาดิมได้โพสต์คลิปน้องเอมิลี่ลง IG Story และลบไป โดยคอมเมนต์ได้ถามว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะรู้ทำไมคุณถึงอัปโหลดคลิปเอมิลี่ลง IG Story เมื่อวานนี้ และลบทิ้งไปทำไม ซึ่งหนุ่มวาดิมก็ได้มาตอบเม้นต์ดังกล่าวว่าฉันลบมันทิ้งไปเพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าสิ่งที่ฉันทำไปนั้นทำเพื่อช่วยซาร่านอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางคนเข้ามาถามด้วยว่านี่เป็นอินสตาแกรมของคุณจริงหรือเปล่า คุณยอมรับว่าคุณเจอซาร่าก่อนหน้านี้แต่หลังจากที่คุณเลิกกับเธอไม่รู้หรอว่าเธอท้อง และนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตได้ถามว่าคนไทยทุกคนอยากรู้เรื่องนี้ ยิ่งคุณออกมาชี้แจงมันก็ยิ่งดีต่อเรื่องทั้งหมด เรื่องนี้จะได้เดินไปในทางที่เหมาะสม ฉันชอบการที่คุณรับมือกับเรื่องนี้คนอื่นๆจะได้ไม่ต้องเดากันต่อไป โดยหนุ่มวาดิมนั้นก็ได้ตอบกลับว่าผมว่าผมพูดไปเยอะพอแล้วนะ และหวังว่าทุกคนจะเชื่อคำพูดผม ใครอยากจะมีลูกตอนอายุ 19 ล่ะ นั่นเอง